สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอยหนึ่งครั้งพร้อมแนวทางฟุตบอลดีๆคันนี้ให้ทั้งหมด 2 คู่เลยนะครับแต่อย่าลืมนะผมใครที่อยากเข้ากลุ่มกับเรากดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะแล้วก็เมื่อวานใครได้ติดตามผมก็น่าจะได้ยิ้มหวานกันทั้งหมด 2 ตัวเลยสำหรับเบอร์ลี่และยูเว่นะผมก็ชนะทั้ง 2 ทีมนะผมแต่เบอร์ลี่ได้กินที่ครึ่งเดียวแต่ทางยูเว่บอกได้เลยว่ายิ้มหวานกันแบบเต็มๆเลยนะผมจบด้วยถึง3-0เลยทีเดียวนะครับ และอย่าลืมนะครับผมวันนี้ตัวที่ผมจัดให้ใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้าพูดคุยกันได้เลยนะครับก็วันนี้มาจัดให้นะผมเป็นศึกชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับเป็นคู่อัลอาลีไคโรเจอกับทางเรอัลมาดริดนะผมเตะเวลา 2:00 ตรงนั่นเองนะครับอัลอาลีไคโรนะผมฟอร์ม5นัดหลังสุดเนี่ยเขาไม่แพ้ใครเลยนะผมแล้วก็ถ้ามองสถิติสุดโหดของเขาคือ33นัดหลังสุดเขายังไม่แพ้ใครเลยนะผมถือว่าฟอร์มโหดมากนะผมก็ชนะไป21นะผมเสมอไป12นัดส่วนทางมาดริดนะผมฟอร์มแบบว่าช่วงนี้ก็ถือว่ากำนิดนึงนะผมฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะ2เสมอ2แพ้ไป1นะครับและนัดล่าสุดก็เพิ่งแพ้มายอร์ก้ามาด้วยนะผมก็ถือว่าย่ำแย่อย่างมากนะครับคู่นี้นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่ายังไม่เคยเจอกันในประวัติศาสตร์เลยแต่ถ้าให้พูดถึงในเรื่องอัลฮิลาลนะครับผมก็ แต่ถ้าพูดถึงลำดับนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าอัลอาลีอยู่ที่1ของพรีเมียร์ลีกอียิปต์นะครับผมส่วนทางมาดริดเนี่ยผมอยู่ที่2ของทางลีกลาลิก้าสเปนนะผมถ้าให้มองจากคู่นี้จริงๆแล้วนะครับผมอย่างทีมอย่างอัลอาลีเนี่ยก็ต้องมองในเรื่องฟอร์มว่าฟอร์มนี้ดูโดดเด่นเห็นได้ชัดเจนเลยนะผมกลับกันกับมาดริดนะฟอร์มถือว่ารุ่มๆดอนมากแต่ถ้าเป็นบอลที่เกี่ยวกับถ้วยนะครับผมเกี่ยวกับความสำเร็จเนี่ยเรอัลมาดริดเนี่ยมักจะทำได้ดีเสมอนะครับถามว่าจะจบได้ไหมถึง2ประตูก็แอบดูยากนิดนึงแต่ถ้าให้ลุ้นก็น่าลุ้นมากกว่าจริงๆนะผมนัดนี้ขอจิ้มไปที่เรอัลมาดริดได้เลยนะครับแล้วมาจัดให้อีกหนึ่งคู่นะครับผมก็เป็นศึกกุหลาบก็อย่างคู่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการไปเยือนของยุงทองลีดยูไนเต็ดนั่นเองนะครับคู่นี้นะก็เป็นพรีเมียร์ลีกนัดตกค้างนั่นเองนะครับแมนยูนะผมฟอร์ม5นัดหลังสุดก็ชนะไป4แพ้ไป1ก็แพ้ให้กับอาร์เซนอลนะครับส่วนทางลีดนะผมก็เพิ่งปลดเจสซี่มาร์ชไปนะครับผมก็โชว์ฟอร์มได้อย่างย่ำแย่ในลีกนะครับผม7นัดหลังสุดคือเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับแต่ถ้าให้มองฟอร์มโดยรวมจากทุกลีกของเขาเนี่ยก็5นัดหลังสุดชนะ2เสมอ1แพ้ไป2ก็จะทำดีในเรื่องบอลถ้วยมากกว่าในศึก FA ครับนะครับและถ้ามาดูฟอร์มแมนยูในโอลด์แทฟฟอร์ดนะผมก็ต้องบอกเลยว่าในบ้านนะครับผมแข่งมาทั้งหมด15นัดนะชนะไป14เสมอไป1ไม่แพ้ใครเลยถือว่าฟอร์มในบ้านโหดมากและนัดล่าสุดก็กดพาเลทมา 2-1 ก่อนและนั้นชนะนอตติงแฮม 2-0 นะผมชนะเรดดิ้ง 3-1 ถือว่าโดดเด่นเลยนะผมกับลีดช่วงนี้นะฟอร์มไปเยือนอย่างที่เราเห็นได้ชัดเจนว่าชนะเพียงแค่นัดเดียวนะผมเสมอไป2และแพ้ไป2นัดล่าสุดก็แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ทำให้โค้ชโดนปลดไปนะผมแล้วก็ดันโค้ชU21 ของทีมตัวเองนะครับผมอย่างมิเชลสกูบาร่านะครับมาคุมทีมแทน ถ้าให้มองจากคู่นี้จริงๆแล้วนะผมก็ต้องบอกเลยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะผมดูดีกว่าทุกทางทั้งเรื่องความพร้อมทั้งเรื่องนักเตะนะผมอาจจะขาดตัวหลักอย่างคาเซมิโร่ไปก็ยังมีเฟสแม็กทอมมาเล่นแทนได้นะครับส่วนทางลีดเนี่ยก็ได้โค้ชใหม่มาใช่ไหมแต่ถ้าให้พูดถึงในเรื่องสถิติของพรีเมียร์ลีกเนี่ยการที่ว่าได้โค้ชใหม่มาในนัดแรกมักจะทำได้ดีเสมออย่างที่ผมบอกไปดูตัวอย่างอย่างคู่เอเวอร์ตันนะครับก็สุดท้ายก็ชนะอาร์เซนอลไปได้ด้วยนะครับส่วนนัดนี้ถามว่า จะชนะแมนยูได้ไหมผมก็แอบมองว่ายากนิดนึงเพราะว่าฟอร์มในบ้านของแมนยูเขาดูโหดร้ายมากนะผมใช้คำว่าโคตรโหดเลยดีกว่านะครับผมกับลีดที่ฟอร์มลุ่มๆดอนๆอย่างนี้และความมั่นใจของนักเตะก็อาจจะดูหดหายไปด้วยนะครับผมแต่ถ้าให้มองจริงคู่นี้นะผมถามว่าให้เสี่ยงต่อแมนยูไหมก็ดูยากนิดนึงเพราะอย่างน้อยคือต้องจบให้ได้ถึง2ประตูเท่านั้นกับลีดนะผม ขอแค่จบเสมอทุกอย่างคือสดใสนะครับหรือแพ้1ลูกก็ได้ยิ้มมาครึ่งหนึ่งก็ยังดีแต่ถ้ามองโดยรวมจริงแล้ววันนี้นะผมแนะนำไปที่สกอร์สูงได้เลยนะผมว่า1คือ2ทีมนี้เป็นบอลศึกศักดิ์ศรีกันนะครับผมเขาเรียกว่าสงครามกุหลาบเป็นทีมที่ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่และ2นะครับผมเกมรุกทั้ง2ทีมนี้ถือว่าดูดีกันทั้งคู่แล้วแมนยูขาดตัว box to box อย่างทางคาเซมิโร่ไปนะครับผมก็จะขาดปัญหาในเรื่องแนวรับนิดนึงนะผมการที่ตัดเกมในช่วงกองกลางอาจจะหายไปนัดนี้ผมเลยมองว่าสกอร์สูงได้ลุ้นสุดๆแล้วนัดนี้ขอจิ้มไปที่สูงได้เลยนะครับ วันนี้ก็คัดไปในทั้งหมด2คู่นะครับผมตัวแรกก็มองไปที่มาดริดตัวที่2มองไปที่สูงแมนยูนะครับแต่อย่าลืมนะครับผมใครที่อยากเข้ากลุ่มของเรากดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับผมและใครมีความคิดเห็นไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ